ทีมชาติไทยเลื่อนประกาศรายชื่อนักเตะ ยี่สิบสาม คน ชุดอุ่นเครื่องญี่ปุ่น โดยกำหนดการเดิมจะมีการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ แต่ล่าสุดมีรายงานว่าการประกาศรายชื่อจำเป็นต้องเลื่อนออกไปก่อน เนื่องจากสโมสรยังส่งหนังสือตอบกลับการปล่อยตัวนักเตะมาให้ทีมชาติไทยยังไม่ครบ ทำให้ไม่สามารถประกาศรายชื่อได้ ซึ่งคาดกันว่าในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะได้รายชื่อและมีการประกาศอย่างเป็นทางการ ซึ่งทีมชาติไทยมีกำหนดการเข้าแคมป์ฝึกซ้อมในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม และออกเดินทางไปญี่ปุ่นในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม โดยทีมชาติไทยทีมอันดับ หนึ่งร้อยสิบสาม ของโลก เตรียมบุกไปอุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่นทีมอันดับ สิบเจ็ด ของโลก ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สนามกีฬาแห่งชาติกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น